ก็ช่วงนี้นะครับผมมากันอีกแล้วสำหรับไม้ด่างนะครับ ตอนนี้นะครับมีไมยราบด่างขาวนะครับ ดูครับต้นแบบนี้ขายกันที่ 15,000 นะครับ วงการปั่นไม้ด่างกลับมาคึกคักอีกครั้งเมื่อไมยราบด่างเริ่มนะครับ เริ่มปั่นกันอีกแล้ว ใครที่จะปลูกหรือกำลังจะศึกษานะครับ ฟังให้ดีนะครับ ฟังทางนี้ให้ดี อย่าไปหลงเชื่อขบวนการพวกนี้นะครับ เพราะก่อนหน้านี้เราก็มีกล้วยด่างมาแล้วนะครับ กล้วยด่างต้นหนึ่งแลกคอนโด 10 ล้านนะครับ เราก็เคยเจอมาแล้ว ทุกวันนี้นะครับ กล้วยด่างไม่มีราคา ขายก็ไม่ได้นะครับ ขายไม่ได้ ต้นไม้ไม่มีราคา เป็นวงการแห่งการปั่นของพวกกลุ่มกลุ่มหนึ่งนะครับ ต้องใช้คำว่ากลุ่มกลุ่มหนึ่งปั่นราคากันขึ้นมานะครับ บางคนบอกว่าเอาไว้เตือนเวลาแผ่นดินไหวอยู่ที่ญี่ปุ่นนะครับ เพราะว่าต้นไม้ราบมันจะหุบเวลามีการสั่นสะเทือนในพื้นดิน แต่ว่าไม้ธรรมดามันก็เตือนได้สำหรับไมยราบไม่จำเป็นต้องไมยราบด่างนะครับ ที่เห็นกันขายใน Facebook ตอนนี้ก็คือเริ่มกลับมาปั่นกันอีกรอบนึงนะครับ แต่ว่าปั่นกันในเรื่องของไมยราบด่างนะครับ ซึ่งไม้ด่างมันเป็นไม้ที่ไม่เจริญเติบโตนะครับ เป็นไม้ที่พันธุกรรมมันผิดเพี้ยนไปนะครับ เลยเกิดเป็นไม้ด่าง หรือไม่ก็โดนยาฆ่าหญ้า หรือมันเจริญเติบโตไม่ดีนะครับ อย่าไปหลงเชื่อนะครับ อย่าไปซื้อ วงการปั่นกลับมาอีกครั้งนะครับ ต้นแค่นี้ราคา 15,000 นะครับ เหมือนกล้วยด่างแต่ก่อน ต้นเดียวนะครับ ราคาเป็นล้าน2ล้าน ต้นละ 2-3 แสนนะครับ กล้วยด่างอินโด ทุกวันนี้ขายไม่ได้นะครับ ขายไม่ได้ ผมเห็นเต็มเลยนะครับสำหรับกล้วยด่าง ก็ใครที่กำลังจะเล่นกำลังจะศึกษาไม้ด่างก็ดูให้ดีๆนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มจะออกข่าวแล้วนะครับสำหรับไมยราบด่างนะครับ ก็มีหลายคนหลงเชื่อเข้าไปในกลุ่มนะครับ ซื้ออย่างนั้นอย่างนี้นะครับ มีการโชว์สลิปขายกัน 15,000 นะครับ ขายกัน 15,000 โชว์สลิปดูให้ดีๆนะครับ พวกนี้มันปั่นนะครับ ปั่นกระแส บอกเลยนะว่าปั่นเพื่อที่จะขายนะ พวกมันมีไม้อยู่ในมือตอนนี้นะครับ ใครที่จะเล่นศึกษาดูดีสำหรับวงการปั่นนะครับ ไม่ใช่แค่จักรยานนะครับที่สามารถปั่นได้ แต่มีไม้ด่างก็สามารถปั่นได้เหมือนกัน ใครที่กำลังจะเล่นอยู่ตอนนี้ คิดดูให้ดีๆนะครับ คิดดูให้ดีๆ ไปดูกันได้นะครับ วงการแบบนี้เห็นกันมาเยอะนะครับไม่ว่าจะเป็นกุ้งเคอร์ฟิชกล้วยด่างอินโดนะครับ ไปดูกันได้นะครับ กวักด่างนะครับ หลายอย่าง ก็คลิปนี้ผมจะออกมาเตือนภัยทุกคนนะครับ ในเรื่องของไม้ด่าง ไม้กระแสนะครับ ใครที่จะปลูกก็ดูกันให้ดีๆ เตือนภัยคลิปนี้อย่าไปหลงเชื่อพวกสายปั่นไม้ด่างทั้งหลาย ก็ขอบคุณนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็จะประมาณนี้ อย่าตกเป็นเหยื่อของพวกมิจฉาชีพพวกนี้นะครับ พวกนี้มันจอมหลอกลวงนะครับ อย่าไปเชื่อมันเด็ดขาด